ถ้าเป็นอยู่โดยชอบคือเป็นอยู่ตามอริยมรรคมีองค์แปดประการ มีความเห็นชอบมีความสำคัญมั่นหมายชอบมีการพูดจาชอบมีการกระทำชอบมีการเลี้ยงชีวิตชอบมีความภาคเพียรชอบมี สติระลึกไว้ชอบมีสัมมาสมาธิคือปักใจมั่นชอบเป็นความชอบประการอย่างนี้แล้ว ก็เรียกว่าความเป็นอยู่โดยชอบ เมื่อเป็นอยู่โดยชอบอย่างนี้กิเลสไม่อาจจะเกิด ตัวกูของกูไม่อาจจะเกิดนานเข้านานเข้ามันก็แห้งตายไป เหมือนกับสัตว์ที่ไม่ได้กินอาหารเลยไม่เท่าไรมันก็แห้งตายไป เป็นอยู่โดยชอบนี่มันทำให้ตัวกูของกูไม่ได้กินอาหารเลย คือมันไม่อาจจะเกิดเลยนั่นเองไม่เท่าไรมันก็ค่อย ถอยกำลังลงถอยกำลังลงแล้วเหือดแห้งหายไปในวันหนึ่ง